ไอ้คางคกจะทำม็อบอีกแล้วพี่เสก็บอกอ้าวพี่ชัด
มันหมดเงินเนี่ยตอนนี้หมดอีกแล้วเงิน เดี๋ยวต้องหาตังค์ใหม่
เออ เออ
วางเป็นรอบๆไม่เป็นไรแล้วครับคุกรออยู่ไม่เป็นไร
ครับ
That groups that we're dealing with.
นะ คุกรอดู คุกก็รอมันนะปล่อยมันเถอะไอ้คนเลวระยำพวกนี้ นะ ปล่อยมันเถอะ พี่ผมคิดอยู่แล้วว่าไอ้คนพวกนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วครับถ้าไม่มีม็อบ หาแดกอยู่กับม็อบกันอย่างเงี้ย
อืม
แดกมั่งไม่ได้มั่งไม่ได้มั่งไอ้เหี้ยดูตัวดำเป๋งเนี่ยนะคล้ายๆเนี่ย คางคกน่ะนั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันธรรมดาของคนประเภทนี้ไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรฮะรอเนี่ยแหละ เอาเงินมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไปก็บอกแล้วอยู่ได้เพราะม็อบ
อืม
รัฐบาลไหนมากูก็ไม่เอาอะไรก็กูก็ไม่เอากูก็ไม่เอาส้นตีนนะไม่เอาเอาส้นตีนไปก็กัน
ครับ
ต้องด่าแบบนี้ไม่ต้องไปด่ามีเหตุผลนะไอ้คนเหี้ยพวกนี้
คือ
ไม่ต้องไปใช้เหตุผลแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องแล้วเหตุผลแต่เวลาไปออกทีวีทำมีเจ้าเหตุผลคนนู้นแม่มีเหตุผลคนนั้นมีเหตุผลบอกตัวไอ้เหี้ย ไม่ต้องหรอกด่าแม่งเข้ามาดีผมไม่ให้ คำหยาบอีกเยอะๆไอ้สันดาน
คือ
ประเทศกำลังเดินประเทศกำลังทำแม่งไอ้พวกสารเลวนี่ก็ออกมา
คือ เออ
ไม่อยากจะด่าเยอะเดี๋ยวความดันขึ้น
เออ
มีความรู้รู้ถึงเรื่องคนอื่นเขาแต่ไม่รู้ตัวเองไง
อืม
ไอ้เหี้ยพวกนี้มันจะไม่รู้ตัวเองอะแต่รู้เสือกเรื่องคนอื่นเขาได้หมด
ครับ
เรื่องคนอื่นรู้หมดแต่ตัวเองเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นหมดเคยด่าพรรคนู้นเคยด่าพรรคนี้ด่าพรรคนี้
อืม
ก็เลยก็มาด่าพรรคตัวเองที่เคยอาศัยแดกเขาอะ
เออ
ด่าคนที่มีพระคุณที่เคยอาศัยแดกเขากราบตีนเขาเนี่ย คิดเอาคนเหี้ยๆอย่างนี้จะอยู่ได้ไงมันจะเจริญน่ะมันไม่มีเจริญละไอสัตว์
เออ
ไม่ต้องไปใส่หรอกเสื้อขาวชุดขงชุดขาวแต่มาวันนี้อยู่ในศีลธรรมมึงมันไม่มีอยู่ในศีลธรรมหรอกไอ้สันดานหัวใจพวกมึงอะ
เออ
หัวใจพวกมึงมีแต่บ่อนทำลาย ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาพูดเลย ไม่มีใครเขาฟังมันหรอก
คือกระแสมันก็ไม่มีอยู่แล้วอ่ะนะแต่ก่อนเนี่ยก็ขนาดมึงประชุมนะ40กว่ากลุ่มนะมึงจะได้แค่นั้นเองนะยิ่งกระแสตอนนี้นะครับมันตีประเด็นอะไรมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
จะไปได้ยังไงเราสุดท้ายคนที่เขาไปเขาบอกเอาไอ้เหี้ยมึงจะล้มล้างการปกครองจะกวักมือเรียกทหารมาปฏิวัตินี่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองทุกตัวเลยวันนั้นที่พูด
เออ ครับ
ไอ้บางตัวที่เคยเป็นสวดันไปพูดอะไรฝนเทียม ฝนมาหน้าฝนฝนเทียม
<chuckles> ครับ
ไอ้สัตว์ดูดิคนประเภทนี้มาพูดบอกรัฐบาลนำฝนเทียมไล่พวกมึง
เออ
บอกไอ้สัตว์ดีไม่ฟ้าผ่าเหี้ย เนี่ยแหละครับ
อะไรนะ
คือวันนี้บอกว่าประเด็นทางการเมืองถ้าผมบอกจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้จะเข้าสู่ความสงบเราจับตา
ครับ
ดูแค่ตามแนวตะเข็บชายแดนเท่านั้นเอง
ครับ
ว่าวันนี้ไอ้สมุนไอ้เหี้ยฮุนเซนน่ะมันจะเล่นอะไร มันจะส่งคนขึ้นมายังไงส่งคนขึ้นมาทำไงทำมาแฝงตัวมาถ่ายรูปยืนร้องเพลงคิดถึงโคตรพ่อโคตรแม่มันในอดีตที่โดยพลพตยิงฆ่าตรงฆ่าตายมันก็มายืนร้องต้นตีนอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ร้องเพลงงูเก่งกองมั้งไอ้เหี้ยก็เห็นมีข่าวอยู่มาตั้งแต่แรกว่าจะออกแต่มึงออกไปมึงก็คุกรอ
ครับ
ออกยังไงก็คุกรอมึงจะหนีปัญหาไม่ได้ปัญหาเกิดจากพวกคุณมึงนั่นแหละ
เออ
ปัญหามันเกิดที่เวลาประชาชนเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรอ่ะตอนเลือกตั้งครั้งแรกเป็นไงอ่ะ ปัดเศษยังไงสสปัดเศษว่าปัดกันเงี้ยใหญ่ปัดใจพรรคของสสนิคมบุญวิเศษได้ตั้งเยอะตั้งแยะแต่ได้สสคนเดียว
เออ
แต่พรรคของไอ้เต้แม่งมีอยู่
อืม
30,000 ได้กันได้มา แต่ของคุณนิคมมี 80,000 ได้คนเดียวเกือบแสนได้คนเดียว
เออ
เขาบอกปัดเศษอ้าวพอบัตรที่มันทะลุยอดออกมาอ๋อไอ้เหี้ยบัตรแม่งปี้กันได้
เออ
มีบัตรปี้ได้ด้วย ไอ้เหี้ยแต่เขาบอกไม่ได้ก็แบ่งสรรกันไปมีอย่างนี้ด้วยเว้ย
เออ เออ
มันตั้งแต่คราวนั้นแล้ว ตั้งแต่แม้จะแจกคู่มือให้ประชาชนเลือกดูนะเป็นยังไงยังไงยังไงเหมือนกับไอ้เลือกควายเนี่ยไอ้หัวไอ้โกงบรรลือโลกเนี่ยไอ้สวเนี่ย ขี้โกงเนี่ยเลือกควายไม่รู้มึงจะควายหาโคตรพ่อโคตรแม่งอะไรกันนักหนาควายกันไปควายกันมาชิบหายหมดเขาจับได้หมด
เออ เออ เออ
เล่นกีฬาสีกันตบตา
ว่า เออ
คุณก็บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้เป็นกลางเป็นกลางตรงไหนล่ะครับแม้กระทั่งไอ้เรื่องของสวเนี่ยมันโกงกันยังไงแม้กระทั่งพวกนั่งขี้ยังเอาเข้าไปโน้ตในห้องนั่งขี้เลยขอโทษนะ
ครับ อืม
นั่งถ่ายในห้องน้ำเนี่ย
เออ
ขี้จะแตกแม่งยังต้องท่องบทเลยแล้วก็ไปทิ้งอยู่ในห้องส้วม
ครับ
โพยเต็มไปหมด แล้วอย่างนี้มันชัดเจนแล้วไม่รู้ก็จะดึงชึงเชงกันเพื่ออะไร ทำไมล่ะฮะลูกพี่มึงก็ทำไมเดี๋ยวลูกจะติดคุกติดตารางกันหรือไงไก่แม่งติดคุกกันบ้างเนี่ยคุกเขาไม่ได้มีไว้ขังหมาไอ้เหี้ยเขาขังคนขังคนชั่ว
อืม ครับ อืม
วันนี้ทำเป็นมาตรฐานนี่ทำให้ดีหน่อย จากหลอกประชาชนเขาไปเลือกตั้งเขาก็หลอกเขาไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเป็นไง แหมปัดเศษมีปัดเศษสสปัดเศษอย่างงู้นอย่างนี้คุณตะแบงแม่งหมด
ครับ
กับกรรมการแม่งเขาเรียกว่าเชิ้ตดำทำพิษนะกับกรรมการแม่งไม่เป็นกลางไงเหี้ยแม่งติดสินบนรับสินบนไง
เออ
นี่แหละ เห็นไหม มันนั้นบ้านเมืองไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ
นะครับ
องค์กรอิสระก็เป็นอย่างนี้ครับมาเพราะใครล่ะมาจากไหนล่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะ ผมถึงบอกไงอย่างนี้มันไม่ได้หรอกครับถ้าทำกันอย่างนี้เนี่ยประเทศมันเดินไม่ได้ประเทศก็บอกให้เลยฮะ ชอหอชิบหายอย่างเดียวมีแต่ความชิบหายคนก็แตกแยกกันถ้าทำแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ในการทรงความยุติธรรมทั้งหมดทุกหน่วยงานองค์กรของรัฐองค์กรอิสระแม่งจบ
ครับ
เลือกตั้งกกต.ว่าไงให้มันเหมือนกันให้มันเหมือนกันจะปัดเศษแบบไหน 30,000 ได้หนึ่งที่ก็เอาเหี้ยเขา
เออ
80,000 ให้เขาไปสองที่
ครับ
ไม่ใช่คุณมาให้ 30,000 28,000 29,000 30,000ให้ที่หนึ่งที่หนึ่งและไอ้คนได้ 80,000ได้ไปเท่ากับคนพวกนี้
เออ
อย่าเล่นกันอย่างนี้ มันผิดตั้งแต่แรกแล้วครับ
เออ
และพรรคส้มที่บอกว่าพิธามาพูดว่าแหมติดกระดุมแรกก็ผิดแล้วมึงติดกระดุมแรกมึงก็ผิดแล้ว
เออ
ค้านกันมั่วตัว หัวหมอ ไอ้เหี้ย คนเขาลงทุนกันมาตั้งนานมึงมาแป๊บเดียวแหมจะไปอย่างงู้นอย่างนี้เที่ยวไปบอกคนนู้นซื้อเสียงคนนี้ซื้อเสียงเที่ยวไปบอกคนนู้นไม่อย่างนั้นคนนั้นไม่อย่างนี้ไม่ดูพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเป็นไงอ่ะหื่นกาม
ผม
ค้ายา เป็นไง โดยเฉพาะหื่นกามนี่เพียบเลย
เออ
ที่เมา ไอ้เหี้ยเมายืนฉี่ยืนเยี่ยว
เออ ครับ
เป็นไง แล้วก็เก่งเดี๋ยวโธ่
คือ เหมือนสวอดีตสววันชัยบอกว่ากกตเนี่ยมันย่อมาจับกูก็กลัวตายเหมือนกันก็บอกกันนะ เออก็คือ
ถ้ากูก็กลัวตายมึงก็ไม่ต้องมาเป็นดิ
กก ตเองเนี่ยครับ เออ
อย่ามาเป็น
คือพี่ชัดตอนเนี้ย
ตอนแรกก็เป็นกันเหลือเกิน
อ่า คือตอนนี้พี่ชัด
ตอนแรกก็ออกมาเป็น
ไอ้ตัวกกตเองเนี่ยเขาพยายามที่จะกรรเชียงหนีนะครับอย่างประธานเองเนี่ยเขาบอกตรงๆเลยประธานนี่แหละมีข่าวว่าจะลาออกก่อนกำหนดนะครับก็คือตีกรรเชียงหนีที่ผมบอกว่ามึงหนีเลย สิ่งที่ เขาเรียกว่าอิทธิพรบุญประคองใช่ไหมที่เป็นประธาน
ใช่ประธาน
เออ
จะลาออกไม่ต้องไปฮะ
บอกลาออกเมื่อไหร่ เออลาออกเมื่อไหร่เห็นผมกับพี่ชัดหน้ากกตแน่นอนผมบอกเลยนะครับ
อยู่ให้ครบ แน่นอน และอยู่ให้ครบเถอะท่าน
เออ เออ
อยู่ให้ครบเถอะท่านแหมด้านอยู่มาตั้งนานแล้ว นั่งอยู่มาตั้งนานจะมาออกทำไมใกล้จะปลดวาระออกอย่าออกอยู่ให้ครบ
เออ
โธ่
ครับ
อยู่ให้ครบนี่ครับ
อืม
เที่ยวบอกอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวก็หาว่าถือหางข้างนู้นนะ
อืม
เดี๋ยวก็หาว่าถือหางข้างภูมิใจไทยนะ ลาออกอ่ะ เดี๋ยวหนักนะ
ครับ
โอ้ทุกวันนี้เขายังเชื่อได้ว่าบอกโอ้โหสูเอียกันเนี่ย
เออ
นะมีคณะเล็กคณะใหญ่คณะกลางคณะนี้คณะนั้น
แค่
โอ้โหแม่งมีกันทุกคณะ
เออเออ
แล้วก็จะบอกเลยครับองค์กรอิสระทั้งหลายจะออกลาออกหนีออกไปก็อยากจะฝากบอกตำรวจไซเบอร์ฮะ
เออ
หรือสอบสวนกลางฮะไอ้สืบ นำสืบทรัพย์เลยครับ ออกไปนี่มีทรัพย์สินกันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะมึงจะ ไปฝากไว้กับใครเอาเลยครับ
ครับ
มันก็ต้องยื่นสอกไปแล้วฮะ
อ่า
โอ้ทีคนเข้ามาโดยอุดมการณ์ไม่มานะโอ้โหจะเป็นจะตาย
ครับ
พรรคการเมืองเขาเข้ามาเขาจะมาช่วยประเทศชาติโอ้โหคุณไม่เอาเอาแต่พวกมึงที่โกงกันใส่กีฬาสีวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองวันนี้ใส่สีน้ำเงินวันนี้ใส่สีเขียวใส่กันมาเป็นทีมเป็นทีมเขาก็รู้ไอ้เหี้ยนี่เล่นกีฬาสี
เออ ครับ อืม
เข้ามากันได้ยังไงล่ะตัดชุดมาร้านเดียวกันเพื่อเหมือนกันหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อ่าฮะ
นะถ้าไม่ใช่เป็นประเภทโกงบรรลือโลกเนี่ยไม่ใช่ฮะไม่ใช่วัวฮะอันนี้โกงฮะ
ครับ
โกงครับ นะฮะ มันโกง
แล้ว อะไรนะ
ก็ถึงบอกไงฮะว่าวันนี้เราทำอะไรให้บอกให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน เพราะวันนี้มันเห็นกันแล้วครับว่าแม้กระทั่งองค์กรอิสระของรัฐที่ขึ้นมาเนี่ยที่บอกเป็นกลางเป็นกลางก็ไม่เป็นกลาง
เออ
สิ่งที่ประชาชนจะพึ่งได้พึ่งพาอาศัยได้ก็พึ่งไม่ได้ ก็ต้องไปพึ่งใครรู้ไหมฮะ
อืม
งานนี้ผมบอกก็ต้องพึ่งศาลปกครองศาลอาญา ศาล ทุจริตผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
ต้องพึ่งอย่างนี้แล้วฮะ
อืม
มันไม่ได้หรอกครับถ้าปล่อยกันเป็นแบบนี้ประเทศชาติจะเดินยังไง คนอัปรีจังไรพวกนี้
นี่เขาบอกว่า อ่า
เอาข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูญเอามาเป็นข้อเขาเรียกว่าช่องว่างพวกนี้มาทำแล้วก็มาหลีกและบีบตัวเองออก
ลุงจันทร์เขาบอกว่า เออ เออเพราะ
รวยเท่าไหร่แดกภาษีกันไปเท่าไหร่ ขอโทษนะคนพวกนี้กินเงินเดือนสูงกว่า โอ้โหแดกมากกว่าเขาเพื่อนนะ เพราะอยู่กันยาวฮะ